กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสนุกดีครับวันนี้เรามาดูข้อมูลของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์กันบ้างครับโดยทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในศึกฟุตบอลยูโร 2020 รอบสุดท้ายอยู่ในกลุ่ม A ประกอบไปด้วยทีมชาติตุรกีทีมชาติอิตาลีทีมชาติเวลส์และสวิตเซอร์แลนด์ครับเกมการแข่งขันแรกของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในศึกฟุตบอลยูโร 2020 ในรอบแบ่งกลุ่มนี้ต้องพบกับทีมชาติเวลส์ที่สนามกีฬาแห่งชาติบากูณเมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจานครับต่อกันด้วยเกมที่ 2 ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ต้องไปเยือนทีมชาติอิตาลีที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมประเทศอิตาลีครับและเกมสุดท้ายต้องพบกับทีมชาติตุรกีกลับไปเตะกันที่สนามกีฬาแห่งชาติบากูณเมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจานครับและนี่เป็นผลการของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ใน 18 เกมหลังสุดที่ลงทำการแข่งขันนะครับโดยจะมีผลการแข่งขันของฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก 10 เกมการแข่งขันต่อกันด้วยผลฟุตบอลของเนชั่นลีก 6 เกมการแข่งขันและผลการแข่งขันคัพฟุตบอลโลกอีก 2 เกมการแข่งขันครับบวกกับเกมอุ่นเครื่องอีก 3 เกมการแข่งขันครับรวมเป็น 18 เกมการแข่งขันนะครับยกเว้นอยู่ 1 เกมนะครับก็คือฟุตบอลเนชั่นลีกจากปกติทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ต้องลงทำการแข่งขันทั้งหมด 6 แมตช์นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยเกมสุดท้ายที่ต้องพบกับทีมชาติยูเครนนะครับทีมชาติยูเครนถูกปรับแพ้ 3-0 นะครับเลยไม่มีข้อมูลตรงนั้นเพราะว่าไม่ได้ทำการแข่งขันกันนะครับผมต่อมาเรามาดูสถิติของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับในศึกฟุตบอลยูโร 2020 รอบคัดเลือกนะครับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทำผลงานด้วยการชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 19 ประตู เสีย 6 ประตูทำได้ 4 clean sheet นะครับและต่อกันด้วยอีกหนึ่งรายการผลฟุตบอลเนชั่นลีก 5 เกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2 เกมการแข่งขันและฟุตบอลอุ่นเครื่องอีก 3 เกมการแข่งขันรวมเป็น 10 เกมนะครับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทำผลงานด้วยการชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 21 ประตู เสีย 12 ประตู เก็บไปได้ 2 clean sheet ครับรวมรายการทั้งหมดใน 18 เกมการแข่งขันหลังสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทำผลงานด้วยการชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิงได้ 40 ประตู เสีย 18 ประตู เก็บไปได้ 6 clean sheet ครับและแผนการเล่นหลักๆของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ใน 18 เกมการแข่งขันหลังสุดที่ผมเห็นนะครับหลักๆที่เห็นใช้ก็คือจะเป็น 3-4-1-2 ครับและอาจจะมีสลับมาเป็น 3-4-2-1 บ้างนะครับสองแผนนี้ก็แทบจะไม่แตกต่างกันมากนะครับเน้นที่กองหลังมีเซนเตอร์ 3 ตัวแล้วคอยมีวิงแบ็ก2ข้างคอยเติมเกมรุกขึ้นไปช่วยนะฮะแล้วก็จะทิ้งเซนเตอร์ไว้ 3 ตัวส่วนกองหน้าก็บางครั้งก็ใช้เป็นกองหน้าเป้าตัวเดียวหรือบางครั้งก็ใช้เป็นกองหน้าคู่ครับถ้าเกมไหนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เจอทีมชาติที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกว่านะครับอาจจะหันมาใช้แผนกองหลัง 5 ตัวนะครับอาจจะเป็น 5-4-1 หรือ 5-3-2 แต่หลักๆก็คือจะมีหลัง 5 ตัวแต่ก็จะไม่ทิ้งนะครับแบ็คทั้ง2ข้างคอยเติมเกมรุกขึ้นไปช่วยกันครับและทางด้านขวามือของจอนะครับที่เพื่อนกำลังเห็นอยู่ก็คือรายชื่อของนักเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่จะลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร 2020 รอบสุดท้ายนะครับผมก็ได้หารายชื่อทั้งหมดนะฮะ26 คนไปดูข้อมูลย้อนหลังใน 18 เกมหลังสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่ลงทำการแข่งขันนะครับว่านักเตะคนไหนได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงกี่เกมตัวสำรองกี่เกมนะครับและไทยทำผลงานได้โดดเด่นบ้างยิงหรือแอสซิสต์กันไปเท่าไหร่ครับและนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองก็จะขอเรียบเรียงกันไปทีละคนดังนี้ครับมาเริ่มที่นักเตะคนแรกครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับผมยานซอมเมอร์ฮะโดยยานซอมเมอร์นั้นเล่นให้กับสโมสรกลับบักครับและได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงใน 18 เกมการแข่งขันหลังสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ลงเป็นตัวจริงถึง 16 เกมฮะราคา 5 ล้านครับก็น่าจะเป็นผู้รักษาประตูในตำแหน่งมือหนึ่งของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับอย่างไม่น่าสงสัยครับนักเตะคนต่อไปในตำแหน่งตัวรับของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับผมนิโก้เอลเวดี้ครับจากสโมสรกับบักครับโดยเอลเวดี้ได้รับโอกาสลงสนามใน 18 เกมหลังสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ลงเป็นตัวจริงถึง 17 เกมนะครับตำแหน่งที่เอลเวดี้เล่นก็คือเซนเตอร์ฮะราคาก็ถูกครับอยู่ที่ 4.5 ล้านเท่านั้นคิดว่าน่าจะเป็นกองหลังในตำแหน่งเซนเตอร์ที่น่าจะการันตีตัวจริงครับผมนักเตะตัวรับคนต่อไปที่น่าสนใจและน่าจับตามองของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมมานูเอล อัคคันจิครับจากสโมสรดอร์ทมุนด์ฮะใน 18 เกมหลังสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์มานูเอลได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงถึง 12 เกมตัวสำรอง 2 เกมครับเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟครับราคาอยู่ที่ 5 ล้านครับนักเตะคนต่อไปในตำแหน่งตัวรับของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่น่าสนใจและน่าจับตามองนะครับผมริคาโดโรดิเกครับจากสโมสรโตริโนฮะได้รับโอกาสลงสนามใน 18 เกมหลังสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ลงเป็นตัวจริงถึง 16 เกมตัวสำรอง 1 เกมทำได้ 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์นะฮะราคาอยู่ที่ 5.5 ล้านครับก็ถือว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหลังที่ผลงานโดดเด่นมากเลยครับถึงราคาจะอยู่ที่ 5.5 ล้านก็น่าจะต้องยอมจ่ายครับตำแหน่งที่เล่นก็คือแบ็กซ้ายเซนเตอร์และวิงแบ็กด้านซ้ายครับผมจึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจครับเพราะว่าเติมเกมรุกเกือบลืมบอกไปครับข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราจะยอมจ่ายให้กับกองหลังทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์คนนี้ก็คือโรดริเกสรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมด้วยครับถือว่าหายากครับนักเตะในตำแหน่งกองหลังที่ยิงจุดโทษของทีมและก็เป็นคนเล่นลูก set piece และฟรีคิกเป็นเบอร์ 2 ของทีมด้วยครับส่วนคนที่เป็นเบอร์ 1 ของทีมจะเป็นใครโปรดติดตามต่อไปได้เลยครับมาต่อกันที่นักเตะในตำแหน่งตัวรุกที่น่าสนใจและน่าจับตามองของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับนักเตะคนนี้คือบีมเอมโบโลครับจากสโมสรกับบักครับใน 18 เกมหลังสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงถึง 12 เกมยิงได้ 2 ประตูทำได้ 5 แอสซิสต์ครับราคาอยู่ที่ 8 ล้านครับเอมโบโลนั้นได้รับโอกาสลงสนามอยู่หลายตำแหน่งครับที่ผมเห็นอยู่ก็คือมีกองหน้าริมเส้นฝั่งขวากองหน้าแล้วก็ปีกขวาครับผมจึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับก็มีอยู่ไม่กี่คนครับของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่น่าสนใจและเอมโบโลก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแล้วก็เดินทางมาถึงนักเตะในตำแหน่งกองหน้าครับกองหน้าเป้าประจำทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับผมฮาริสเซเฟโรวิชจากสโมสรเบนฟิก้าครับโดยเซเฟโรวิชได้รับโอกาสลงสนามใน 18 เกมหลังสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ลงเป็นตัวจริงถึง 10 เกมเป็นตัวสำรอง 1 เกมยิงได้ 4 ประตูทำได้ 1 แอสซิสต์ครับราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดในทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับอยู่ที่ 8.5 ครับแต่ก็น่าสนใจเพราะว่าเซเฟโรวิชนั้นได้รับหน้าที่ในการยิงฟรีคิกของทีมด้วย และก็เป็นกองหน้าเป้าของทีมครับผมจึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์และนักเตะในตำแหน่งม้ามืดม้านอกสายตาโจ๊กเกอร์ของทีมนะครับก็ต้องยกให้กับเชอร์ดันชากิลี่จากสโมสรลิเวอร์พูลครับชากิลี่นั้นได้รับโอกาสลงสนามใน 18 เกมล่าสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ลงเป็นตัวจริง 7 เกม ตัวสำรอง 1 เกม ยิงได้ 1 ประตูทำได้ 1 แอสซิสต์ครับราคาของชากิลี่อยู่ที่ 7 ล้านครับก็ถือว่าเป็นม้ามืดที่น่าสนใจและน่าจับตามองเพราะว่าชากิลี่นั้นเป็นคนรับหน้าที่ทั้งฟรีคิกเซตพีซเตะมุมชากิลี่ก็เป็นคนรับด้วยศักยภาพของชากิลี่ก็คิดว่าจังหวะไหนเกมไหนที่ดีชากิลี่ก็พร้อมที่จะระเบิดฟอร์มผลิตคะแนนให้กับผู้จัดการทีมอย่างแน่นอนครับจึงเป็นนักเตะที่ยกให้เป็นม้ามืดและโจ๊กเกอร์ที่น่าสนใจและน่าจับตามองในทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับเป็นยังไงกันบ้างฮะมีนักเตะคนไหนที่เพื่อนๆสนใจและจะเลือกเข้าสู่ทีมกันบ้างไหมครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่อง Sanuk Di นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ